ใครหารถไถเดินตามนะครับ นะ พัส X เอ็น ซี พัส X สยาม ตาช้าง เป็นเครื่องของ อาร์ ที เจ็ดเจ็ด เป็นเครื่องเล็กนะครับแต่แปดแรงก็ไม่อย่างเงี้ยประมาณนี้นะตีเป็นแปดแรงก็ได้ เบาๆนะครับหัวเบาๆ ภาพโดยรวม ตัวนี้ใครหารถ ไถนาเดินตามอุปกรณ์ก็จะมีแต่คาดกับ ผานเนาะคาดกับผาน ตีนตะขาบประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับเซตนี้ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพัน ที่ตั้งที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ นะ คันเร่งจับจับเลยพัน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  ระบบเกียร์พวกอะไรโอ้สีเดิมๆโรงงานเลย ไม่ค่อยได้ใช้งานนะ เกียร์เข้า ครบปึ๊บถอย เกียร์หนึ่ง แจ๋ว โอเคสวยบอดี้ สนใจยังไงโทรสอบถามได้เบอร์โทรใต้คลิป สยามคูโบต้าเดินตาม โค้งสวยเถอะ สองหมื่นแปดพัน โอเคขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ